สวัสดีครับ พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านครับ วันนี้ จะมาพูดถึงวิธีการรับเงิน นะครับ ตัวอย่างของจังหวัดพิษณุโลกและของจังหวัดพิจิตรครับ เป็นตัวอย่างที่ให้ท่านได้เห็นว่า วิธีการรับเงินจะดึง ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ นะครับ ที่มีการแก้ไขล่าสุดครับ ตัวอย่างครับผู้สูงอายุ ชื่อคำนะชื่อวันนะครับ ย้ายจากอบต.บ้านกลางพิษณุโลกครับไปที่อบต.ดงตะขบ จังหวัดพิจิตรนะครับ เรามาดูข้อมูลครับ ของที่อบต.บ้านกลางพิษณุโลกครับผู้สูงอายุรายนี้ รับเงินโดยการโอนเข้าบัญชีธนาคารธกส.ครับ สาขาบ้านกลางพิษณุโลก ผู้สูงอายุรายนี้ครับไปลงทะเบียนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ นะครับและที่ใหม่บันทึกไป นะครับเมื่อ เดือน มีนาคมเดือนเมษายน นะครับบันทึกว่าเป็นเงินสด ดังนั้น เงินเบี้ยยังชีพ จะ ได้รับนะครับก็คือเป็นเงินสดครับ ดังนั้นผมฝาก พวกเราครับว่ากรณีมีผู้สูงอายุย้ายออกจากเราไปที่ใหม่ อย่าลืมทำหนังสือแจ้งประสานงานกันนะครับว่าให้เขาบันทึกเลขบัญชีให้ด้วยเพราะไม่เช่นนั้นจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเดินทางมารับเงินสด ของผู้สูงอายุ นะครับ หรือกรณีผู้สูงอายุย้ายมาลงทะเบียนกับเรา ประสานงานกับที่เดิมหน่อยเพราะท่านต้องประสานงานอยู่ละเป็นไปตามระเบียบข้อ8ฉบับที่2แต่ท่านควรที่จะคุยกันในเบื้องต้นครับว่าที่เดิมรับเงินโดยวิธีไหนซึ่งหากผู้สูงอายุย้ายออกมาจากที่ตำบลเดิมแล้วเนี่ย ให้เขารับเงินโอนเข้าบัญชีไปเลยครับเพราะเขาไม่สะดวกไปรับเงินสดแน่นอน ยกเว้นย้ายอยู่ตำบลติดกัน นะครับหรือมีเหตุผล ความเชี่ยวชาญความชำนาญของผู้สูงอายุที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางกลับ นะครับไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้นทุกเดือนอันนั้นแล้วแต่เขานะครับเป็นความประสงค์เขา แต่ถ้าเกิดว่าเขาย้ายอยู่ถาวรแล้วนะครับ หรือกลัวจะยากต่อการติดต่อให้โอนเข้าบัญชีได้เลยดังนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทั้งสองแห่งต้องประสานงานกันนะครับอย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอกครับว่าไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิด นะครับ หรือกระทั่งวิธีการรับเงิน จะต้องบันทึกให้อย่างถูกต้องนะครับและสิ่งที่สำคัญครับ กรณีเราจำหน่ายวันที่26เดือน3แล้ว ที่ใหม่ก็จะต้องบันทึกให้ในเดือน3คือเดือนมีนาคมเหมือนกัน ถ้าท่านบันทึกเดือนเมษายน อบต.บ้านกลางพิษณุโลกจะไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนเมษายนครับ เพราะว่ามันไม่มี2564มีแต่2563ที่บ้านกลาง2564โดนจำหน่ายออกไปแล้วและที่ใหม่ไม่ได้บันทึก ดังนั้นคลิปนี้ครับ เป็นการเรียนรู้2เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของวิธีการรับเงินนะครับ จากเดิมเคยโอนเข้าบัญชีย้ายไปที่ใหม่ที่ใหม่บันทึกเป็นเงินสด มันจะดึงวิธีการรับเงินที่ใหม่ที่สุดครับ 2ย้ายแก้ไขจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ที่ใหม่จะต้องบันทึกให้ทันทีครับ ภายในเดือนนั้น หากเป็นไปได้ประสานงานกันวันนี้ ก็บันทึกกันวันนี้เลยครับ เพื่อป้องกันปัญหานะครับ เลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดวิธีการรับเงินคุยกันให้เรียบร้อยให้ถูกต้องนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับยังไงแล้วพยายามที่จะนำปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ มาพูดคุยกันที่จริงแล้วประเด็นพวกนี้เคยมีอยู่คลิปเก่าๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปดู เราก็พยายามอัดคลิปใหม่ๆมาให้ท่านเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ